ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับjaaeAksCrochet นะคะ วันนี้จะเป็นการถักกระเป๋าใบเล็กนะคะ ประมาณ เก้า เซนถึง สิบ เซนนะคะ เป็นกระเป๋าโบนะคะ เอาไว้ใส่ของขวัญหรือว่าเอาไว้ใส่ของ จุกจิกตามที่เราชอบนะคะ ถักเป็นของฝากของขวัญของชำร่วยก็ได้นะคะ ก่อนที่จะมาติดตามที่ทำนั้นนะคะ รบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ค่ะเรามาติดตามวิธีทำกันได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้ใช้ไหมพรมสองสีนะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์เราจะใช้เบอร์ สี่ทับศูนย์นะคะ หรือ สองจุดห้า มอมอค่ะ ค่ะเราจะเริ่มงานถักโซ่ สิบแปด นะคะ ให้ดูตาม pattern ที่โชว์ก็ได้นะคะสำหรับก้นกระเป๋านะคะ ทำเป็นวงกลมแล้วก็คล้องเข้ามาแล้วก็รูดหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ ก็แล้วก็ถักไป สิบแปด นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด และสิบแปด นะคะ จากนั้นเราจะถัก สาม เอฟ ลงในหลักเดียวกันนะคะ โดยขึ้นโซ่ สาม แทน หนึ่ง เอฟ นะคะ หนึ่ง สอง สาม นับย้อนกลับมา หนึ่ง สอง สาม เราจะถักลงในหลักที่สี่นะคะ คือหลักนี้ ถัก F นะคะ สองครั้งในหลักเดียวกัน รวมโซ่ก็เป็นสามหลักนะคะ พันหัวเข็ม นับย้อนกันมาสี่หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ดึงขึ้นมามีสามห่วง พันปลดสองห่วงก่อนนะคะ เหลือสองแล้วรวบ ทำอีกครั้งหนึ่งที่เดียวกัน พันหัวเข็ม เกี่ยวเข้ามานะคะ ปลดทีละสองห่วง เหลือสองแล้วรวบ นะคะ จากนั้น เราจะถัก สิบหก เอฟ เดี่ยวๆไปจนถึง เกือบสุดท้ายเลย สิบหก ครั้งนะคะ พันหัวเข็ม ในหลักถัดมาเลยนะคะ คือหลักนี้ ปลดทีละสอง เหลือสองแล้วรวบ หลักถัดมา หลักที่สองนะคะ นับสอง อันที่สาม อันที่สี่นะคะ F ที่สี่ ถักไปจนถึงนับให้ได้ สิบหก F นะคะ ค่ะ ตอนนี้ได้ สิบหก แล้วนะคะ จากตรงนี้นะคะ ตรงนี้สามหลักแรก ก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะคะ ก็จะเหลืออีกหนึ่งหลักอันสุดท้าย พอมาถึงหลักสุดท้าย ให้เราถัก ห้า F ในหลักเดียวกันนะคะ หลักสุดท้ายก็คือหลักนี้ ห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักเดียวกัน หลักที่ห้านะคะ ก็จะได้เป็น เป็นตรงมุมด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราสอดไหมสีต่างไว้ให้เพื่อนๆมองได้ชัดนะคะ จะได้นับหลักได้ง่าย อาจจะดูตามแพทเทิร์นที่โชว์ไว้เพื่อง่ายต่อการทำนะคะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้ สิบหก ตรงนี้ ห้า มุมละ ห้า นะคะ เดี๋ยวเราจะถักตรงนี้อีกสอง จากนั้นถัก สิบหก F กลับไปนะคะ เหมือนครั้งแรกที่เราถักมานะคะ เมื่อกี้เราลงหลักนี้ หลักต่อไปของเราก็คือหลักนี้นะคะ เส้นนี้ที่เหลือให้ถักทับมาด้วยเลย จะได้เก็บไหมไปในตัว เอาไว้บนเข็มแบบนี้นะคะ เอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมเส้นเนี้ยเข้ามา ถัก F นับหนึ่งนะคะ หลักที่สองหลักที่สามถักไปให้ถึงตรงนี้นะคะ นับ สิบหก F นะคะ ค่ะ ตอนนี้ถักมาถึง สิบหก ครั้งแล้วนะคะ จากนั้นในหลักสุดท้ายให้ถักสองนะคะ สองหลัก เพราะว่าตอนเริ่มต้นเราถักไว้แล้วสาม ถักอีกสองก็เป็นห้า ทำในหลักเดียวกันนะคะ หลักเดียวกันกับหลักแรกนะคะ หนึ่ง อันสุดท้ายนะคะ อันที่สอง จากนั้นให้เราไปถัก C ติดกับหลักแรกนะคะ คือโซ่สามที่เราขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะ ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องพันหัวเข็มแทงลงไปเลย เกี่ยวผ่านเข้ามาในห่วงนี้นะคะ จบหนึ่งแถวนะคะ ต่อไปเริ่มแถวที่สองนะคะ โซ่สาม เราจะถัก สอง วี นะคะ แล้วก็ สิบแปด เอฟ นะคะ V ก็คือการถักลงในที่เดิมนะคะ ให้บานๆออก อันนี้ถัก หนึ่ง เอฟ ลงหลักเดียวกับโซ่ก่อน จะกลายเป็น V นะคะ F ที่สอง เอ่อ V ที่สอง ก็ในหลักถัดมาตรงนี้นะคะ หนึ่ง อีกอันหนึ่งลงที่เดิม สอง นะคะ สอง V แบบนี้นะคะ ต่อไปถัก สิบแปด เอฟ นะคะ สีชมพูก็ขั้นกลับมาเป็นหลักที่หนึ่งที่เราจะนับ ถ้าเพื่อนๆกลัวนับไม่นับผิดนะคะ ปกติเราก็จะนับเอาเราจะไม่ขั้นนะคะ เพราะว่ามันก็จะเห็นง่าย อ่ะ นับหนึ่ง นับสอง ขั้นไว้พอสำหรับมือใหม่อะนะคะ นับสาม F ที่สี่นะคะ ทำไปจนครบ สิบแปด F นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตรงมุมนะคะ ค่ะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด และ สิบแปด ต่อไปถัก สาม วี นะคะ ถ้ากลัวหลงก็เอาไหมกลับมาขั้นไว้นะคะ พาดเข้ามานะคะ มาร์กไว้ V สามครั้งในหลักถัดไป เอ่อ ในหลักสามหลักถัดไปนะคะ ขาที่หนึ่ง ขาที่สอง ได้หนึ่ง V แล้วนะคะ ต่อไป V ที่สองก็ทำเหมือนกัน หนึ่ง ขาที่สอง V ที่สามในหลักถัดไป ขาที่หนึ่ง ต่อไปขาที่สอง นะคะ จะได้ สาม V นะคะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปก็ถักเหมือนด้านนี้นะคะ สิบแปด เอฟ ไปจนสุดเลยนะคะ แล้วก็เราจะเติม V หนึ่ง V นะคะ ตอนสุดท้าย ถักในหลักถัดมาเลยนะคะ ถักไปจนถึงนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลักสุดท้ายถัก V หนึ่งครั้งนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ มันเหมือนสองหลัก แต่ว่าตรงนี้คือหลัก C ที่เราจบนะ จะเป็นตรงนี้คือหลัก F นะคะ ถักไปสองครั้งในหลักเดียวกัน หนึ่ง ลงที่เดิมนะคะ ก็เป็นรวมเป็น สาม V นะคะ เพราะว่าตอนเริ่มต้นเราถักไว้แล้ว สอง V นะคะ จากนั้นถัก C หรือจบแถวนะคะ หนึ่ง สอง สาม ในโซ่ที่สามนี้นะคะ ของหลักแรก เกี่ยวผ่านเข้ามานะคะ ต่อไปไม่ต้องขั้นใหม่แล้วนะคะ เราจะเริ่มถักตัวแล้ว หนึ่ง สอง สาม ถัก สี่สิบแปด นะคะ รอบเนี้ยเมื่อจบงานเนี่ยแถวที่สองเนี่ยจะได้ สี่สิบแปด หลัก โซ่สามแทนหนึ่งหลักนะคะ ก็ถักไปอีก สี่สิบ สี่สิบเจ็ด F นะคะ ถักต่อไปเลย อันนี้คือหลักแรกนะคะ แล้วก็ไปถักหลักที่สองเลยนะคะ ที่สองคือหลักนี้ ถักไป สี่สิบเจ็ด นะคะ รวมโซ่เป็น สี่สิบแปด หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ รวมโซ่ก็เป็นห้านะคะ ต่อไปให้ครบรอบนะคะ ต่อไปหลักที่ สี่สิบแปด นะคะ ก็คือหลักสุดท้าย แล้วก็ถัก C กับหลักแรกนะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีอีกสีหนึ่งตามชอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม แทงลงไปก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งเอาสีฟ้าเข้ามา สีฟ้าจับให้ตึงนะ เอาสีอีกสีหนึ่งเข้ามานะคะ เปลี่ยนสีได้เลยนะคะ เกี่ยวสีเหลืองเข้ามาเลย แล้วก็ผ่านในเข็ม เริ่มถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม สีฟ้าดึงให้ตึง ต่อไปถัก F นะคะ อีกครั้งหนึ่งในหลักถัดมาต่อไปถัก V นะคะ อันนี้เราถักสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ถัก V ในหลักถัดมานะคะ เราจะถักตัวโบเนี่ยในหลัก V เนี่ยนะคะ หนึ่ง ขา ขาที่สองลงที่เดิม หลัก V นี้ไม่ต้องถักให้สูงมากนะคะ ถักธรรมดาก็พอนะคะ ให้เท่ากับหลัก F นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเริ่มถักโบนะคะด้วยการถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มถัก เอฟ สี่ครั้งลงใน V V นี้นะคะขาข้างนอกเนี่ยนะคะ นี่ขาที่หนึ่งอันนี้ขาที่สองถักลงในนี้นะคะ สี่ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ จบกลีบข้างนี้ หนึ่ง สอง สามนะคะโซ่สามถักสี่ ลงในที่เดียวกันที่ถัก F เมื่อกี้นี้นะคะ ลงในห่วงเดียวกันถัก C เข้าไปเลย นะคะ ก็จะได้โบหนึ่งข้างแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำ ชายโบสอง สองเส้นตรงนี้นะคะ เริ่มถักโซ่สี่นะคะ ตรงนี้ดึงให้ตึงนะคะอย่าให้หย่อน ตอนหลักแรกเนี่ยนะคะอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นเราจะถัก X และ ซี ซี กลับมานะคะ นับหนึ่ง สองแทงในหลักที่สอง ถัก X หรือคอทอ มีสองแบบนี้แล้วรวบ ต่อไปถัก C หรือถักเลื่อนห่วงไปสองหลักนะคะ เกี่ยวเข้ามานะคะแบบนี้แล้วก็ผ่านในเข็ม เกี่ยวผ่าน ทำอีกครั้งหนึ่งถัก C นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ จะเป็นชายโบ อันนี้คือยังไม่เสร็จนะคะอันนี้ได้ได้ข้างเดียวนะคะ ต่อไปถักอีกข้างหนึ่ง ชายโบอีกข้างหนึ่ง ก่อนจะถักชายโบให้เราไปล็อกกับเข้ากับตรงกลางกลีบก่อนนะคะ ให้นำมาถัก C เข้ากับตรงนี้นะคะนี่ ตรงนี้นะ แทงไปแบบนี้นะคะ ช้อนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถัก C แบบนี้ จะได้หนึ่งขาแบบนี้นะคะ ตรงนี้แล้วก็อันนี้นะต่อไปถักอีกข้างหนึ่งตรงนี้นะคะ โซ่สี่หนึ่งสองสามสี่ถัก X ในหลักที่สองหนึ่งสอง C สองครั้ง หนึ่ง ครั้งที่สอง นะคะ แล้วนำมาถัก C กับ V ขาที่หนึ่ง ตรงนี้นะคะ สอดไปแบบนี้ ถัก C นะคะ ก็จะได้ สองแฉกแบบนี้ นะคะ ต่อไปถักโบกลีบที่เหลือนะคะกลีบที่สอง ขึ้นโซ่สาม ถัก สี่ เอฟ แล้วก็โซ่สาม ถัก C โซ่สาม ต่อไปถัก F สี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ถัก C ในห่วงเดียวกัน นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก F ต่อไปเลยนะคะ พันหัวเข็ม พับมาแบบนี้จะได้เห็นชัดนะคะ นี่เมื่อกี้นี้เราถักหลักนี้ หลักนี้ ต่อไปก็หลักนี้นะคะ แทงตรงนี้ ทำไป เจ็ด เอฟ นะคะ แล้วก็ V หนึ่ง นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด V ขาที่หนึ่ง ขาที่สองหลักเดียวกัน ถัก เจ็ด เอ็กซ์ วี อย่างเงี้ย แล้วก็ทำโบนะคะ ไปโดยรอบเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ V นะคะ นะคะ แล้วก็ทำโบแบบนี้ แบบนี้ ไปจนรอบเลยนะคะ ค่ะ พอมาถึง เอ่อ ตอนใกล้จะจบนะคะ เราก็เติมไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็จบเลยนะคะ เพราะว่าตอนเริ่มต้นเราถักไว้แล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม ก็เป็นเจ็ดนะคะ ก็ถักสีที่หลักแรก แล้วก็เอาสีฟ้าเข้ามาถักต่อ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แทงเข็มเข้าไปแบบนี้นะคะ ปล่อยสีเหลืองนะคะ เอาสีฟ้าเข้ามานะคะ โดยให้สีเหลืองอยู่บนสีฟ้านะคะ เราจะเกี่ยวขึ้นไปใน กระเถิบขึ้นไปในทุกแถวนะคะ ถักสีฟ้าเข้ามานะคะ แล้วก็ดึง จับไหมให้ตึงๆนะคะ โซ่สาม นะคะเราจะถัก สี่สิบแปด เอฟ สีฟ้าเนี่ยนะคะไปสี่แถวนะคะ ก็จะเหมือนกับตรงนี้นะคะ ถักไปสี่แถวแล้วก็ทำลายโบนะคะความสูงตามต้องการนะคะ สีฟ้าสี่ลายโบหนึ่งสีฟ้าสี่นะคะแล้วแต่เพื่อนๆต้องการยาวแค่ไหนก็จัดเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถักธรรมดาไปเลยรอบเลยนะคะ ลงในหลักที่สองเลยนะคะ หนึ่งนะคะหานับเป็นสอง หลักที่สาม นะคะ หลักที่สี่ถักแบบนี้นะคะ ช่องนี้เลยนะคะติดกับกลีบ นะคะหลักที่สี่ แล้วก็ไปนับหนึ่งใหม่ ตรงช่องอีกด้านหนึ่ง มันจะมีแปดช่องทั้งหมดนะคะ ลงตรงนี้ ช่องนี้เลยนะคะ ถัก F ไปหนึ่งครั้ง ช่องที่สองลงข้างบนนี้นะคะลงธรรมดา ตรงนั้นลงลำบากก็เลยลงในช่องไปเลยนะคะ ตรงด้านข้างทั้งสองข้าง นะคะสอง เจ็ดนะคะแล้วก็แปดตรงนี้ พอทำครบรอบแล้วเขาก็จะได้ สี่สิบแปด F เหมือนตอนเริ่มต้นนะคะ ทำไปสี่แถวนะคะ อันนี้คือแถวที่สี่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ จบแถวด้วยการถักสี่แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะคะ นะคะ แล้วก็ดึงสีฟ้าให้ตึง พาดเข้ามาบนบนนี้นะคะ แล้วก็หยิบสีเหลือง ถักโซ่สาม นะคะ สีฟ้าเอากลับไปด้านในนะคะ ในแถวนี้เราจะถัก สี่ เอฟ วี นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งโซ่นะคะ แล้วก็ V เพราะว่าถ้าเราถัก สาม เอฟ วี เหมือนแถวเนี้ย หลักเขาจะเลื่อนไปเรื่อยๆ ไปเยื้องนะคะ โบจะไม่ตรง เพราะฉะนั้นเราจะกระเถิบมาหนึ่ง หนึ่งหลักนะคะ F ที่สองนะคะ F ที่สาม F ที่สี่ F ที่ห้าทำ V หนึ่ง V ขาที่สอง นะคะ แล้วก็ทำโบแบบนี้นะคะ ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะโบก็จะตรงกันนะคะถักต่อไปให้เหมือนกันเลยนะคะ พอถักโบจบก็ถักอันนี้อีกสี่แถวนะคะ นี่สี่แถวนะคะแล้วเราก็จะจบงานด้วยการถักสีนะคะส่วนด้านในนี้เราก็ขยับขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราจะเอาไหมตามขึ้นมาทุกแถวเลยนะคะ ตรงนี้เราจะถักโซ่หนึ่งแล้วก็ถัก X ไปสี่สิบแปดครั้งนะคะเป็นสีเหลืองนะคะ ทำไปให้รอบนะคะ แล้วเราก็จะจบด้วยการถักสีแล้วก็ เอาสีฟ้าขึ้นมานะคะ ก็วางสีเหลืองแล้วก็สลับสีฟ้าเกี่ยวเข้ามาถักสีเลยนะคะ ดึงสีเหลืองให้ตึงนะคะโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถัก X ลงไปที่หลักแรกหลักเดียวกับโซ่นะคะ เราจะถัก สิบ เอ็กซ์ นะคะ หลักที่สิบนะคะ จะได้แบบนี้นะคะแล้วเราก็จะถักสายด้วยการถักโซ่สามสิบนะคะ พอได้สามสิบแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้จัดอย่าให้บิดนับไปแปดหลักนะคะ เราจะถักในหลักที่เก้านะคะคือหลักนี้นะคะ เราจะถัก X ไปสิบหกหลักนะคะ ดูตามแพทเทิร์นหน้าจอได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะถักสายอีก สามสิบโซ่นะคะสายกระเป๋า ก็นับข้ามไปนับแปดหลักถักหลักที่เก้านะคะ ถักไป หก เอ็กซ์ นะคะ จบด้วย หก เอ็กซ์ แล้วก็ถัก สี่ ที่หลักแรก สีเหลืองนี้ตัดได้เลยนะคะ ไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็ถักสี่ที่หลักแรกนะคะ แถวสุดท้ายโซ่หนึ่งแล้วก็ถัก X ที่หลักแรกนะคะ ดูตามแพทเทิร์นได้เลยนะคะ ถักไปสิบหลักนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นที่สายกระเป๋าอีกสิบหลักนะคะ ก็ถัก สิบ เอ็กซ์ สิบ ซี แล้วก็ สิบ เอ็กซ์ นะคะ จะได้ สามสิบ พอดี พอดีกับโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม ถักไปจนให้ครบสิบนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สิบ เอ็กซ์ ใครจะถัก สามสิบ เอ็กซ์ ไปเลยก็ได้นะคะ ก็เราจะเอาตรงกลางให้เล็กๆ เราก็ถัก สิบ ซี นะคะ แบบนี้นะคะ สิบ ครั้ง สิบ ซี แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก สิบ เอ็กซ์ แบบนี้นะคะ ก็ถัก X ไปนะคะ เสร็จแล้วก็ถักสายนะคะ ใช้แพทเทิร์นเดียวกันนะคะ นะคะ ทำไปให้ถึงนี่นะคะ แล้วก็ทำสายนะคะ มาตรงนี้ หก เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ถัก C ปิด แล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะ โซ่ไปทีหนึ่งแล้วก็ตัดไหมนะคะ ส่วน ตรงโบเนี่ยเราก็มาจัดระเบียบให้เขา เพราะว่าตอนที่เราถักมันจะแน่นๆ แล้วก็ถักทำให้กระจาย แล้วก็จัด จัดให้สวยงามนะคะ ทุกอันเลย รูดเขา นะคะ ทุกอันเลยนะคะ ค่ะสำหรับงานที่เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่เราทำสองสีเอาไว้ให้ดูนะคะ เอาไว้ใส่ของขวัญหรือว่าใส่ของจุกจิกได้นะคะ ใส่ตังก็ได้นะคะ ขนาดที่ได้นะคะ ก็ประมาณ สิบเซนนะคะ ความสูงก็ประมาณนี้นะคะ สิบเซนกว่า สิบเซนครึ่งนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองปรับความสูงตามต้องการนะคะ ความกว้างก็ปรับได้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็รบกวนขอกำลังใจด้วยการกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ